บ่อายโอ้ย มึงจะไปวัดไปตานขันเข้าหื้ออีแม่แม่นก่อ อีแม่จะบอกมึงว่า ขอเปลี่ยนของตานพ่องเต๊อะ มาได้ก็ห่อนึ่งกับข้าวหนมจ๊อก อิแม่ก้ายขนาด เข้าบาซามึงก็ตานห่อนึ่งกับขนมจ๊อก ปีใหม่ปีหวานมึงก็ตานห่อนึ่งกับขนมจ๊อก ขนาดปอยหลวงตานขันข้าวมึงก็ใส่ห่อนึ่งข้าวหนมจ๊อกหื้ออีแม่ อีแม่ก้ายขนาด ห่อนึ่งมึงเขาก็ใค่กินไปนี่ อีแม่มาเตะพอมีเหียกะปี จิ้นไก่ปอบ่มี มีสองสามตีนติดกระดูกเหีย บางห่ออีแม่เอามาเตะก็มีกะหน่อส้ม อันติดจี้นักๆสู่เขาเอาไม้กันลัดหมายไว้กินคนเดียวหมดนี่บ่อายเฮ้ย เอาไปแบ่งให้ยมทูตยมบาลเปิ่นก็กินห่อหนึ่งปอกายแล้ว ขอเปลี่ยนจากห่อหนึ่งเป็นจิ้นลาบเป็นชาพ่องเถอะบ่อายเฮ้ย เปลี่ยนจากขนมจ๊อกให้เป็นพิซซ่า เค เอฟ ซี ก็ได้เนอะบ่อายเนาะ อีแม่ขอร้องละบ่อายเฮ้ย อีแม่กายห่อหนึ่งกับขนมจ๊อกขนาด อย่าไปลืมเนอะบ่อายเนอะ อีแม่จะไปแล้วนะ อายุมั่นขวัญยืนเนอะบ่อายเอ้ย